ความจริงอำนาจในการขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐสภาไม่ใช่อำนาจของฝ่ายบริหารเว้นแต่ว่ามีกรณีฉุกเฉินตาตั้มแกอ้างว่าตอนนี้เป็นภาวะฉุกเฉินวันแกถึงใช้อำนาจนี้ศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐเห็นว่าการอ้างคำว่าฉุกเฉินโดยไม่มีอะไรเป็นพิสูจน์เลยเนี่ยครับเป็นการปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงรัฐธรรมนูญเพราะเวลานี้ต้องถือว่าตาตั้มเนี่ยไม่มีเสถียรภาพความเชื่อมั่นสูญหายไปเยอะแยะตอนนี้ใครจะไปกล้าค้าขายด้วยล่ะครับถ้าเราดูสมัยไบเดนเนี่ยสภาพสหรัฐก็ไม่ต่างกับวันนี้ถูกไหมครับแต่เขาก็ไม่เคยใช้อำนาจแบบตาตั้มมาถึงวันแรกก็เอาเลยโดยเฉพาะการขึ้นภาษีกับจีน
อืม ฮะ เออเออ อืม
256% เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปริตนะครับมันมีที่ไหนในโลกที่ทำอย่างนี้แล้วมาขึ้นเขาจีนก็หวดกลับวันนี้ก็เห็นไหมต้องไปของ้อเจรจาแทบตาย
ฮะฮะ ฮะฮะ อืม อยากจะเข้าสู่ประเด็นถัดไปครับที่เป็นประเด็นที่คล้ายๆกฎหมายที่อาจารย์ไพศาล มีความเชี่ยวชาญนะครับคือมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเนาะที่เรียกว่า US CIT นะฮะ Court International Trade ก็อยากจะให้ท่านวิเคราะห์นิดนึงครับตอนนี้ทรัมป์ได้เจอภาวะการที่เรียกว่าคำพิพากษา จากศาล การค้าแห่งประเทศสหรัฐเนี่ยบอกว่าที่ท่านทำมันผิด นะฮะคราวนี้ผิดอย่างไรก็หลายๆท่านคงได้ฟังข่าวแล้วก็คงจะได้ข้อสรุปว่า ผิดจริงนะฮะแต่ว่าไอ้ความว่าผิดจริงของความหมายเนี่ยมันในแง่ไหนก็อาจจะต้องมาคุยกับอาจารย์ว่า แล้วดำเนินต่อไปขั้นต่อไปที่จะขั้นสู่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนอะไรไหมฮะที่ทำให้ภาวะมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปช่วยวิเคราะห์ตรงนี้นิดนึงครับ
คือสภาพของสหรัฐอเมริกาวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเป็นประเทศที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว มีหนี้สินระหว่างประเทศนี้มากมายเงินดอลลาร์ตกต่ำเงินสำรองหายหมดเป็นหนี้แต่สินนะครับ แล้วก็ก่อหนี้ไม่หยุดไม่ยั้งมีรายจ่ายมากมายต้องตัดรายจ่ายมหาศาล นี่พอลุงตั้มมาเป็นประธานาธิบดีปังเนี่ย ท่านก็ประกาศจะยุติสงครามในยูเครนในตะวันออกกลางเพื่อจะประหยัดรายจ่ายแต่ไม่ได้ประหยัดจริงนะครับเพื่อถอนกำลังมาซัดกับจีนในแปซิฟิก แล้วก็เห็นจีนเป็นศัตรูที่ต้องทำลายกันเพราะฉะนั้นจึงก็แล้ว เพื่อดำเนินการตามนโยบายนี้นะครับตาตั้มก็มีอาวุธชนิดหนึ่งเรียกว่าการขึ้นอำนาจในการขึ้นภาษีศุลกากร แกมาปุ๊บเนี่ยแกต้องการให้ทั้งโลกเนี่ยมาสยบภายใต้อุ้งตีนแกนะครับก็ประกาศขึ้นภาษีการค้าภาษีศุลกากรกับทุกประเทศอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ ดูในโลกนี้มีใครขึ้นภาษีศุลกากรถึง 256% มั่งไม่โลกในประวัติศาสตร์ไม่มีมีแต่ตาตั้มเนี่ยแล้วแกขึ้นเป็นไม่บรรยะบรรยังนะครับแล้วแกก็ไม่อายนะแกบอกโดยแกขึ้นทางภาษีเนี่ยเพื่อบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องมาเจรจากับแก ซึ่งก็เดือดร้อนกันใหญ่ครับผลปรากฏว่าไงหลายประเทศมันรวมตัวกัน ตาตั้มขึ้นภาษีเท่าไหร่เขาก็ขึ้นกลับเอาเท่านั้นเพราะประชาชนอเมริกันก็เดือดร้อนนี่ครับเพราะอำนาจของตาตั้มเนี่ยที่ใช้ในตั้งแต่เป็นประธานาธิบดีวันแรกมาวันนี้100 กว่าวันแล้วนะครับก็คืออำนาจในการที่จะขึ้นภาษีศุลกากร เพื่อบังคับให้ประเทศต่างๆต้องมายอมเจรจาด้วย ไม่ยอมเจรจาก็เอาอกเอาใจนะครับอย่างประเทศอาหรับไม่เห็นนะครับตกใจกลัวก็ไปซื้ออาวุธก็ไปตั้งเป็นล้านล้านเหรียญแล้วก็ต้องเอาเงินมาลงทุนเนี่ยก็จะตำยอมเขาก็บอกนี่เป็นผลสำเร็จของตาตั้มก็ไม่ผิดหรอกครับ คือเมื่อคุณกล้าไปขู่เศรษฐีนะครับเศรษฐีมันขี้ขลาดอยู่แล้วมันก็ยอมจ่ายเงินให้แต่สำหรับเศรษฐีพวกนั้นเงินล้านนึงมันล้านเหรียญนี่มันเล็กน้อยซื้อเครื่องบินให้เป็นของขวัญหนึ่งลำก็เป็นเรื่องเล็กน้อยถูกไหมครับ แต่ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรสหรัฐมีศัตรูทั่วโลกครับ กลุ่มสหภาพยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรตอนนี้ก็เป็นศัตรูเป็นไม้เบื่อไม้เมากันญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็มีปัญหาจีนก็แสวงหาแนวร่วมเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้สภาพที่เพราะฉะนั้นอาวุธในการขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ยจึงเป็นอาวุธที่ฉมังของตาตั้มในการใช้สยบโลกนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยรู้ว่าขึ้นภาษีตกใจจะไปเจรจาตอนนี้เมื่อศาลสั่งมันจะไปกลับมาเนี่ยก็ผวาอยู่เอายังไงยังไม่รู้นะครับ ขณะที่อาเซียนเขาลงมติแล้วคุณอย่าไปเจรจาคนเดียวต้องรวมกันไปเจรจา ในโลกวันนี้ที่ประเทศไหนเขาเป็นกลุ่มเขารวมตัวไปเจรจาทั้งนั้นไม่มีใครไปเจรจาคนเดียวเพราะทุกคนรู้ว่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงเนี่ย ก็จะเจอแบบนายเซเลนสกี้หรือ ผู้นำแอฟริกาใต้ที่ทำก็ด่าและเสียหายนะครับเราไปอย่างเงี้ยแต่นี่จะได้พบหรือไม่ได้พบก็ยังไม่รู้เลย นี่ปรากฏว่าการที่ขึ้นภาษีอันนี้ต่อมาก็มีมือดีครับเอาไปฟ้องต่อศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ ศาลการค้าก็วินิจฉัยว่า นายตั้มเนี่ย แกอ้าง ความจริงอำนาจในการขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐสภาไม่ใช่อำนาจของฝ่ายบริหาร เว้นแต่ว่ามีกรณีฉุกเฉิน ตาตั้มแกอ้างว่าตอนนี้เป็นภาวะฉุกเฉินวันแกถึงใช้อำนาจนี้ ศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐเห็นว่าการอ้างคำว่าฉุกเฉินโดยไม่มีอะไรเป็นพิสูจน์เลยเนี่ยครับ เป็นการปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงรัฐธรรมนูญ ที่จะก้าวล่วงอำนาจของรัฐสภา จึงพิพากษาว่า ให้ระงับคำสั่งของตาตั้มเสีย ทีนี้ศาลก็มีตั้ง3ชั้นใช่ไหมครับ สำนักประธานาธิบดีของศาลก็อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ก็เกิดเห็นด้วยกับประธานาธิบดีก็เลย ให้ยกเลิกคำสั่งของศาลการค้าชั้นต้น แล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของตาตั้มอีกตอนนี้ตาตั้มก็ happy เป็นการใหญ่แต่ประเทศต่างๆก็ผวานี่ปัญหาว่า จะเป็นยังไงก็ต้องว่ากันไปถึงศาลฎีกาอีกฝ่ายหนึ่งก็คงว่าถึงศาลฎีกาสหรัฐนะครับ นี่ต้องดูว่าศาลฎีกาสหรัฐนี่จะว่ายังไง ซึ่งตอนนี้แกก็อ้างว่ามันสหรัฐอยู่ในภาวะฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเขาประธานาธิบดีจึงมีอำนาจ ที่จะออกคำสั่งขึ้นภาษีศุลกากรได้ แต่ศาลชั้นต้นเห็นว่าไม่นี่เป็นแค่ข้ออ้างของคุณตอนนั้นน่ะไม่มีข้อเท็จจริงอะไร อย่างเช่นไปห้ามนักศึกษามหาวิทยาลัย ตามห้ามมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรับนักศึกษาต่างประเทศอย่างเนี้ย มันเกี่ยวอะไรฉุกเฉินล่ะครับ ตอนนี้ก็เลยเดือดร้อนเสียหายกันไปหมดวุ่นวายกันทั้งประเทศตอนนี้นะครับ นี่ตาตั้มตอนนี้ก็มีผู้คัดค้านก็เยอะ นี่ศาลก็ออกมาสกัด กันโดยทั่วไปนะครับ
ที่ผมสงสัยคือศาลอุทธรณ์เนี่ยบอกว่าศาลชั้นต้น พิพากษาเนี่ยศาลอุทธรณ์ขอรับเรื่องไปเพื่ออุทธรณ์เพื่อไปพิจารณาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ได้ตัดสินอะไรออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนั้นช่วงที่อุทธรณ์เนี่ย
ใช่ ตอนนี้เนี่ยให้ระงับปฏิบัติตามคำสั่งของศาลชั้นต้นก่อน
อ๋อระงับ ก็คือ
นั่นก็หมายความให้ปฏิบัติ
ทำไปก่อนทำอย่างเดิม
คำสั่งของศาลตั้งก่อน
เออก็ไม่ทำก็ได้เปรียบสิครับทำก็เก็บภาษีต่อไป
ได้เปรียบว่าตอนนี้ได้เปรียบ เพราะที่ศาล การค้าระหว่างประเทศชั้นต้นสั่งไว้เนี่ย เท่ากับไม่มีผล
ไม่มีผลอะไร
ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลอุทธรณ์ก็คือเป็นไปตามที่ตาตั้มสั่ง
เออ
แต่จะเป็นไปแล้วจะได้ผลหรือไม่ก็ไม่แน่ไปได้ผลนะครับตอนนี้มันนึกชิบหายกันทั้งยุโรปแม่นะ
เออ เออ
แล้วตอนนี้คนอเมริกันเดือดร้อนมาก
แล้วศาลอุทธรณ์ ก็ต้องพิจารณาว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นคำพิพากษาชั้นต้นนี่มันถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วมันอีกนานไหม <laughs> ถ้าจะพิพากษา
ซึ่งตาตั้มบอกแล้วเขาจะสู้ถึงศาลฎีกาเพราะเรื่องนี้ก็ต้องต่อสู้กันทางศาล
เออ เป็นปีหรือเปล่าครับ
นั่นก็หมายความว่า ระบบของสหรัฐเร็วครับไม่เห็นศาลอุทธรณ์วันเดียวเองไม่เหมือนระบบของเราของเขานี่ศาลเขาเร็วมากนะครับ คือศาลเขาเนี่ยเรียนไทม์สามารถทันต่อสถานการณ์ตาตั้มออกคำสั่งปังเขาไม่ถึงนั้นเขาฟ้องศาลศาลสั่งระงับ ตาตั้มอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์วันเดียวก็ตัดสินว่าให้ปฏิบัติตามคำสั่งประธานาธิบดีเนี่ยเขาไวนี่อีกฝ่ายก็ต้องฎีกานะครับดีไม่ดีก็ไม่ถึง15 วันนะศาลฎีกาก็จะลงมาว่าเอายังไง
เร็วขนาดนั้นเหรอ
เร็วครับ ก็เหมือนสภาเขาเนี่ยออกกฎหมายเนี่ย3 วันก็ออกได้แล้วบางทีวันเดียวก็ออกได้แล้วไอ้ของเราเนี่ยกฎหมายฉบับหนึ่งเป็นปีๆนะครับเนี่ยเราต้องดูเหมือนกันว่าโลกมันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้แล้วเรายังจะ เลื่อยเปื่อยเฉื่อยเหนื่อยแล้วก็ไร้ประสิทธิภาพกันไปถึงไหนนะครับ
แต่มีโอกาสไหมฮะว่าถ้าศาลฎีกาจะพิพากษาว่าทรัมป์ มีสิทธิ์จะทำแบบนั้นเลยมีโอกาสสูงไหมครับ
เราก็ต้องรอดูว่าศาลฎีกาเขาจะว่ายังไงเพราะที่ศาลชั้นต้นเนี่ยบอกละเมิดรัฐธรรมนูญนะครับเป็นแค่กล่าวอ้างคำเดียวเฉยๆว่าเป็นเหตุฉุกเฉินซึ่งเนี่ยแค่เนี่ยใครๆก็อ้างได้แต่มันฉุกเฉินอะไรครับประเทศสหรัฐอยู่มาตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่
สมัยไบเดนอยู่มา4 ปีก็สภาพอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นจะเป็นฉุกเฉินเลยแต่ตั้มเข้ามาวันแรกก็ซัดเลย
ใช่ ฉุกเฉินเลยทันที
มันฉุกเฉินที่ไหนครับ
ฉุกเฉินตรงไหนผมก็ยังนึกไม่ออก
แล้วคุณบอกว่าเนี่ยที่คุณทำไปเนี่ยเพื่อจะบังคับให้ประเทศต่างๆมาเจรจากับคุณ นั่นก็หมายความว่าใช้อำนาจเพื่อไปบังคับให้เขามาเจรจา
อืม
ไม่ได้มีเหตุฉุกเฉินอะไรหรอกศาลชั้นต้นจึงบอกว่าเนี่ย
เออ
นี่คือการใช้อำนาจโดยไม่ชอบไม่ถูกต้อง เป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญ
ถ้าฟังอย่างนี้ศาลชั้นต้นก็น่าจะทำถูกนะครับแต่ศาลอุทธรณ์ทำไมไม่เห็นด้วย
ก็เนี่ยฝรั่งก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
น่าแปลกใจ อ้าวแล้วถ้าเกิดศาลฎีกานี่มันผู้พิพากษาส่วนมากแล้วก็ทรัมป์เป็นคนตั้งด้วยนะ
ใช่ครับ
ถ้าแล้วโอกาสที่จะเห็นด้วยกับทรัมป์ก็มีสูงสิถ้าอย่างนั้น
คือพวกฝรั่งมันไม่แน่นะครับ บางทีมันก็เอาด้วยบางทีมันก็ไม่เอาด้วย
อันนี้ก็เขาก็มีความยุติธรรมอยู่
อันนี้ก็แต่อันนี้เราต้องนับถือก่อนนะครับว่าฝรั่งบางทีมันทำอะไรมันก็คิดถึงส่วนรวมมาก
อืม อ๋ออย่างนั้นก็ต้องรอว่าคำพิพากษาจริงๆจะเป็นยังไงแต่ช่วงนี้แล้วใครจะเชื่อสมมุติว่าผมเป็นผู้นำเข้าเนี่ย
รอครับรอครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมจะส่งสินค้าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันต้องเสียภาษี
ก็ นี่ในสภาวะนี้ใครก็ไม่เชื่อทรัมป์นะใครก็ไม่เชื่อเพราะก็เดี๋ยวเกิดศาลฎีกากลับว่าไงอะ
เออไม่เชื่อทำ เออแล้วก็เสียเงินฟรี
เพราะแม้ศาลอุทธรณ์สั่งแล้วเนี่ยเพราะเวลานี้ต้องถือว่าตาตั้มเนี่ยไม่มีเสถียรภาพนะครับ ความเชื่อมั่นสูญหายไปเยอะแยะตอนนี้ใครจะไปกล้าค้าขายด้วยล่ะครับ
อืม อืม
แล้วใครจะกล้าไปเจรจาด้วย
จริง จริงหยุดรอ
เดี๋ยวพอเจรจาปั๊บเกิดศาลตัดสินว่าโมฆะ
เออเสียหายเลย
จบเลย เสียหาย
ยัง
เพราะใครไปรีบไปเจรจาระวังนะคุณจะเสียค่าโง่โดยเฉพาะรัฐบาลไทยเนี่ยที่กระดีกระด้าอยากไปเจรจาเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวเสียค่าโง่นะครับ
ใช่เขาคำสั่งเขายังไม่มีผลทางกฎหมายเพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ผลบังคับใช้เลย
ครับ ยังมีปัญหาความเสี่ยงที่จะถูกศาลเพิกถอนอยู่ และเพิกถอนในข้อหาว่าละเมิดรัฐธรรมนูญนะครับไม่ใช่ข้อหาเล็กๆนะใหญ่
เออ เออๆๆ แต่อาจารย์คิดว่าตรรกะมันไม่สมควรอยู่แล้วเนาะไอ้ภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันจะฉุกเฉินได้ยังไงเรื่องภาษี
คือก็เนี่ย ไบเดนอยู่มา5 ปีก็สภาพอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตั้มมาถึงเอาเลยแล้วอ้างว่าเหตุฉุกเฉินวันแรกคุณก็ซัดเลย
เออใช่ เออ
แล้วคุณก็ซัดจีนอย่างรุนแรงนะขึ้นภาษีไปตั้ง256%ฉุกเฉินอะไรของคุณแล้วมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามั่งวันนี้ที่คุณขึ้นไปนี่คุณก็ยอมแพ้ก็ไประเนระนาดไปหมดตอนนี้
อืม อืม อืมๆๆ ฉะนั้นก็ต้องว่ากันต่อไปตามขั้นตอนนะครับถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้แต่ผมในความเห็นผมส่วนตัวนะผมคิดว่า
ครับใช่ครับ
ศาลฎีกาไม่น่าจะ ตัดสินที่ขัดแย้งกับสายตาของประชาชนไม่งั้นเขาจะลำบากเนาะ
คือวันนี้นี่นะครับ
ตามเหตุผลตรรกะ
ถ้าเราดูสมัยไบเดนเนี่ยสภาพสหรัฐก็ไม่ต่างกับวันนี้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่เขาก็ไม่เคยใช้อำนาจแบบตาตั้ม ตาตั้มมาถึงวันแรกก็เอาเลยโดยเฉพาะการขึ้นภาษีกับจีน
เออๆ อืม
256%เนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปริตนะครับมันมีที่ไหนในโลกที่ทำอย่างนี้แล้วมาขึ้นเขาจีนก็หวดกลับวันนี้ก็เห็นไหมต้องไปของ้อเจรจาแทบตาย
อะฮะ อะฮะ อืม ครับ ฉะนั้นตอนนี้ความได้เปรียบของโดนัลด์ทรัมป์ก็หายไปนะครับก็มีความไม่
หายไปเยอะความเชื่อมั่นก็หายไปเยอะนะครับแม้ว่าเขาจะชนะในศาลอุทธรณ์เนี่ยแต่ความเชื่อมั่นผมเชื่อไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะคนไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงอย่างตอนนี้ใครกล้าไปเจรจาถ้าเจรจาศาลฎีกาบอกว่าคำสั่งทำไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับที่ไปเจรจาไว้ชิบหายหมด
อืม อืม
มันมีผลกระทบต่อการเจรจามีผลกระทบต่อความคิดที่จะทำธุรกิจร่วมกับสหรัฐ ซึ่งมันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับเพราะมันมีความไม่แน่นอน
อืม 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 หลายๆคนก็พูดอย่างนั้นฮะว่าถ้าเกิดว่าค้าขายนี่ไม่แน่นอนเขาหยุดค้าขายดีกว่าตอนนี้การส่งสินค้าอะไรก็เข้าอเมริกาก็หยุดชะงักหมดเลยแล้วเดี๋ยวคนอเมริกันก็จะไม่มีของใช้
ใช่ครับ
ก็
ใช่
ปั่นป่วนวุ่นวายผมว่าถ้าอย่างนั้นศาลฎีกาต้องเร่ง
ก็ตอนนี้สภาพก็เป็นอย่างนี้แล้วตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่มีสินค้าขายแล้ว
ใช่ การเร่งการ คำพิพากษาเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันมีเศรษฐกิจที่ค้ำคออยู่เนาะว่าแล้วอาจารย์คิดยังไงฮะในการที่ทรัมป์เนี่ยถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาจะมีวิธีการอื่นไหมสมมติว่าพิพากษามาว่าทำไม่ได้
คือนับตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นสู่ตำแหน่งเราเห็นว่าอำนาจของทรัมป์เนี่ยอยู่ที่การขึ้นภาษีนะครับและใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องขู่แบล็กเมย์
ฮะ อืม
ข่มเหงบังคับใครต่อใครเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาก็เดือดร้อนทุกคนก็พยายามเอาตัวรอดใช่ไหมโดยเฉพาะไอ้พวกขวัญหนีดีฝ่อเนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรจะขอวิ่งไปเจรจาไปสู่เอียเขาแล้วนี่นะครับไอ้พวกเนี้ยคนโง่เนี่ยมันมีเยอะในโลก บางทีก็เพื่อจะได้ สร้างความดังนะครับว่าได้เจรจากับทรัมป์ก็ไปออกข่าวอะไรต่ออะไรเนี่ยจริงๆพวกนี้โง่ทั้งนั้นอ่ะ
<chuckles>
ก็ดูสหภาพยุโรปเลยครับเขาไม่มีประเทศไหนไปเจรจาเดี่ยวก็แพ็กทีมกันนะครับและถึงวันนี้เนี่ยเขาก็เป็นเหนียวเป็นกอบเป็นกำอยู่
ครับ
จีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือมีไหมนะครับเขาไม่มีตื่นตัวมันก็นิ่ง
ก็ยังมี ฮะ ไม่มีใครอยากจะไปเจรจา
คือกลุ่มบริกเนี่ยเขานิ่งหมดนะอาเซียนเนี่ยประเทศในอาเซียนเขาเรียกร้องให้แพ็กทีมกันไปเจรจาไอ้เราเนี่ยกระดีกระดาจะขอไปเจรจาก่อน
อืม ครับ ก็ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไป
เพราะ ผมรู้สึกว่าคิวเรา
อายเขาไหมครับ
จะแย่คิวสุดท้ายเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่า
คือเขาเรียกไม่รู้จักตัวเอง
สหรัฐอเมริกาไม่ค่อยพูดถึง
เรานี่ประเทศเล็กนะครับจิ๊บจ้อยมาก และไปเจรจาเขาก็ไม่ได้อะไรจากเรามากเราเขาจะเอาเลือดกับปูที่ไหนนะ
อืม โอกาสที่จะโดนขยี้ก็เยอะนะฮะโดยเฉพาะการต้องซื้อ F16 อย่างเงี้ย
เยอะเยอะเยอะ
คุณต้องซื้อ
ใช่
F16 อย่างเงี้ยหน้ามืดเลย นะฮะหรือแม้กระทั่งการที่เขาจะบอกว่าเราเอ้ยคุณต้องช่วยเอามานู่นนี่นั่นซื้ออาวุธผมเยอะๆซื้อ Airbus เอ้ยไม่ใช่ซื้อ Boeing <chuckles> ไปฝูงหนึ่งอ่ะเหมือนกับเวียดนามโดนนะ
แต่เขาก็รู้ว่าไปรีดเลือดกับปูมันก็ไม่มีปูมันก็ไม่มีเลือดจะให้หรอก
ครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าทรัมป์ก็คงจะ สูญสลายไปเพราะว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนไปให้โลกอีก
คืออำนาจของทรัมป์ต้องลดลงครับอันนี้ลดลงความเชื่อมั่นลดลง เพราะวันนี้เนี่ยใครจะเจรจากับทรัมป์ก็ไม่แน่ใจว่าสภาพมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับก็รอทุกคนก็จะรอหมด ใครจะทำการค้าก็ชะลอจะเจรจาลงทุนก็ต้องชะลอ
ครับ ครับ
จะขึ้นภาษีโต้กันไปโต้กันมาก็ชะลอทุกอย่างก็ชะลอหมดจนกว่าจะมีความแน่ใจเกิดขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นในท่ามกลางความเดือดร้อนของชาวอเมริกัน ที่สินค้ากำลังขาดแคลน
ครับ
เพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคสหรัฐไม่มีต้องนำเข้าทั้งนั้นและตอนนี้มีปัญหาหมดแล้วก็แพงริบลิ่ว เนี่ยเมื่อความเดือดร้อนมันกระทบฐานเสียงนะครับมันก็จะฮือกันตอนนี้ก็ฮือขึ้นทุกวันไม่เห็นแล้ว
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร